นี่ครับผมอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผมอัดแน่นทุกใบนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนที่ว่าไม่เชื่อนะครับ สามารถสั่งซื้อไปได้นะครับผมแล้วก็ลงไปผ่าดูครับผม เนี่ยครับถ้าไม่เชื่อนะครับ ก็สั่งซื้อก็ในเพจนะครับเพจเกมได้ไงนะครับผม จะมีแอดมินคอยตอบนะครับผม ใช้ในสนามแข่งเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ครับ ไม่แนะนำบนท้องถนนนะครับผม นี่ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็มี ปลายออกด้วยนะครับผมนี่ครับ จะให้ดูทรงก่อนครับผม ตัวนี้เป็นงานดิบนะครับผม มันยังไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับผมเราก็ใส่ปลายไปเลยครับผม เราก็ใส่ฝาครับฝาเราต้องเล็งให้ตรงนะครับผม อย่าใส่เบี้ยวนะครับผมใส่เบี้ยวมันก็เบี้ยวนะครับ ต้องใส่ให้ตรงครับใส่ให้ตรงมันก็ตรงนะครับผม ถ้าใส่ให้มันติดมันก็ติดนะครับ เนี่ยครับ เราเชื่อมครับผม เนี่ยครับเราก็เล็งให้ตรงนะครับผม ถ้าเล็งให้เบี้ยวมันก็เบี้ยวนะครับเราต้องเล็งให้ตรงนะครับผม นี่ เราก็จิกไว้นะครับผม แต่ละมุมนะครับจิกไว้นะครับผม เนี่ยครับ เราก็เล็งนะครับผมนี่ เนี่ยครับ เดี๋ยวกล้องครับกล้องซูมเลยครับเนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับส่วนปลายนะครับ เราก็เชื่อมไปเลยครับผม ประมาณนี้ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ครับจากนั้นนะครับเราก็เชื่อมเต็มนะครับผมเชื่อมฝาเต็มแล้วก็เชื่อมตัวนี้ครับเต็มครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปเชื่อมกันนะครับผมว่า จะเป็นแบบไหนนะครับพอเชื่อมเสร็จนะครับผม ว่าทรงจะเป็นแบบไหนนะครับไปครับ เรียงกับเม็ดข้าวโพด มือใหม่หัดทำครับผม รูเล็กสเปคฉัน นี่แน่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับงานก็จะประมาณนี้ครับผมเหลือทำสีนะครับตัวนี้ครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะมาลองเสียงนะครับ ว่าเสียงจะเป็นแบบไหนนะครับผม เนี่ยครับทรงครับทรงรถก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ ตัวนี้ก็ยังไม่ใส่นะครับผมเป็นหูยึดท่อนะครับเนี่ยครับ แต่ว่าจะมาลองเสียงให้พี่ๆน้องครับได้รับชมกันก่อนครับผมเนี่ยครับฝนตกนะครับผม แต่ก็ลองแป๊บเดียวนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับผม เนี่ยครับแล้วก็ใส่หูยึดนะครับผม ตัวนี้เป็นใส่กับลูกเดิมนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบเงียบๆนะครับผม นี่ครับผมฟังเสียงดูครับ เนี่ยครับผม แล้วก็ใบตองนะครับผมเอาไว้ห่อนะครับ ห่อหมกนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับผม ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบเงียบๆนะครับ เสียงน็อตนะครับผม นี่ครับผมเสียงแบบเบาๆนะครับผมเสียงแบบนุ่มๆนะครับ ตัวนี้ครับเสียงก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ GTC นะครับผม เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับ ฝากกดติดตามในเพจนะครับผมเพจเกมได้ไงนะครับผม นี่ครับผมเสียงนุ่มๆเลยครับ FC บอกว่าอยากได้แบบเงียบๆนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมเป็นห่อหมกนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับผม อันนี้ก็หมกใบตองนะครับ ตัวนี้ครับก็ถ่ายท่ามกลางสายฝนนะครับ ครับผม คลิปนี้นะครับก็ ทำนะครับยังไม่เสร็จดีนะครับผม เดี๋ยวเราชมตอนเสร็จนะครับตอนเสร็จก็ผมก็จะลงในเพจนะครับเพจเกมได้ไงนะครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าตอนเสร็จจะเป็นแบบไหนนะครับผมทรงจะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมที่เพจนะครับเพจเกมได้ไงนะครับผมเข้าไปแล้วฝากกดติดตามนะครับผมตอนนี้ก็คนติดตามก็ประมาณ 3,000 นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับผมในเพจเกมได้ไงถ้าใครอยากได้แบบไหนสเต็ปไหนก็สามารถทักไปพูดคุยสอบถามนะครับผมก็ราคาก็กางเต็นท์นะครับตัวนี้ครับ ไม่ได้สร้างบ้านนะครับผมแต่ก็กางเต็นท์นะครับผม ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องเกมได้ไงนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ